สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผมโอ้
เขา
บ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ
มีอย่างเหรอ มักเจ็บหน่วยใหญ่อยู่เราโคราชไหมหน่วยละโลไหม
นี่ครับอยู่ไฮอยู่หน้าครับ หาคุณพ่อประธานครับมือนี่มาหาอ
เขาจะเอามีดปาดกินเลย
ยู่ใส่เบ็ด หาอยู่หากินครับผม
มีดปาด เป็นเพียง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 เนี่ย
โอ้ไอ้ใหม่ก็มาด้วย
ใครก็เคยเห็น
นี่ครับไอ้ใหม่ครับผมครับผม
สวัสดีครับ
อ้าว
อยู่ไฮอยู่หน้าที่เขา
เอา ผมก็แต่งหอเขามาครับเฮ็ดได้อยู่ได้กินเฮ็ดบ่าวพุ่มมาเพราะว่าอยู่พงบ่มีครับโพด
ได้ยังมากินครับผม
ได้ มื้อนี้ไปในเมี่ยงมากก็เลย ได้สืบแมงกะพรุนมาก้อยครับผม
แม่งมาพริกหลายหลาย
โอ้จะไปตรงคักหลายเด้อ
ตัว หัวที่ดีต่ำว่ามันแมงดาพุ่นนี่เพิ่น
แม่นอยู่
เฮ็ดใส่แก้ว
นี่เด้
นี่ครับ ก้อยมาจากถึงเฮียนบ่าวภูมิเลยครับนี่
ยำแมงกะพรุน
ก้อย
แม่งหยังก่อน
แมงกะพรุนน้ำจืดน้ำเค็มบ่รู้จัก
บอกมาอยากสมหมาเว้ย
โอ้โห
มันอยากสมหมาเมื่อประมาณสัก60 ปีที่แล้วเว้าเรื่องสมหมา
โอ้ โอ้บ่
โอ้สอนเขาบ่ได้เอาจักการเลย
ตั้งได้กิน
ไว้กินเลยเอาว่าซื้อหนาเพิ่นก็ได้
พวกใส่พวกหยังมันนี่เอามีดแหกดีๆล่างมาซอยผัดกะเพรานี่โอ้ยแซ่บเลยนี่ไหม
ต้องเอาไว้
เอาแล้ว
หมานี่
ไม่รู้เลย
เอาไฟช็อต
โอ้ย
ไฟมันเป็นตกไว้ตกไฟน่ะนะ
ตอนนั้นไฟตกนะ
มันใหม่
โอ้ที่เผา
มันใหม่รีสอร์ทหรือใหม่เงี้ยเจ้าของ
ไม่เงื่อนข่อยนี่
ไม่เบอ เขาข้าวช่วยด้วย ปีนี้มีแต่เรื่องที่ช่วยบ่
คือโกงเงินไป300,000 กว่า
อืม
ที่สุดเล่นแหละ ทำทั้งไฟใหม่เฮือนทั้งไอ้ ทั้งถือโกงเงินทั้งมีคดี
ไม่พอ
ทั้งมีโรคความ โรคเก่า หากระหูแดกแม่มันละตายต้องว่ากัน
เอาละบ่เอาเม็ดเอากวน
เอา
ไอ้เบ้าหรอบ่
คอยยกคอยบอกเจ้า
บ่โอ้
ไปอยู่เล่าวดนถ้าเจ้าก้อนจะกินเขาจะบอกกัน
ก็
ถ้าจะกินเราอยู่เล่าวเขาจะเสนอ
เขาเอิ้นเท้าไม้คือบ่าวไม้เนี่ย
เขาเอิ้นเบาอยู่เล่าวเขาเอิ้นเบา แต่ว่าคันซื้อ
ไฟแดงเขาเอิ้นหยัง
ไฟแต่ญาติบ่
กับ
อำนาจ
ซุมือนี่เขากับ
ไฟอำนาจ
แม่น
ไฟอำนาจ
แต่ว่าซุมือเขาพัฒนาแล้วไฟแดงเขาว่าไฟแดง
แม่นเขากับ
บ่เขาเอิ้นมหาอำนาจ
ช่วยไปจุ่มเพิ่นพี่น้ำกินเนี่ย
อืม
นี่ก็น้ำกินไม่เอา
ยกแง่ง
เห็นไหมเห็นไหม
จะได้บ่เอาส่วนมา
เว้ย
อิหยังว่ามันปลาหมึกก็บ่แม่น
เออ น้องกระพุ่ม
เป็นยังไงแม่งการ์ตูน
เนี่ยกับคุณน่ะจุ่มมันมีพิษลอยอยู่ในน้ำ นะทะเล
โอ้ย
ไปเถือกตัวมันเลยเป็นพื้นขึ้นพุ่น
มันบ่แซ่บคือปลาหมึก
ค่อยว่ากระแสบอันคนละอย่างเนาะ
ออกมานี่สิ
เมี่ยงข้าวบ่
ขิง อันได้ดวงให้คักตัว
เอา
ได้ไหมซิแม่น
อ่ะซีบแล้วเออซีบอีก
ปลูกก็ได้กันเนี่ยเหรอแต่ ข้อยปลูกไว้อยู่เฮียน
บักเอิ้น บักเอิ้นตัดผมให้ผมก็จะตัดทางเทิงทางเทิงมันสกิงเฮดตัดให้แล้วมันหนีมันนี่แม่ โอ้
ตัดอีกบ่อยู่นี่
ไปเอาที่ของ
ตัดอีก
ไปละ
เท่ล่ะ
ย่านเจ้าหิวข้าว
แล้วทำไปแล้วตัดให้มันหนีเลยโอ้ยตัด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 
เอา มันเป็นแผนตัวนั้น ถึงแล้วเดี๋ยวพุ่มตาถึงเด็ด
คือสิโง่
เอาไปใส่บ่
สบายนี่ปลามึกตัวนั้นตัวบน
โอ้ยมันบ่อนอยู่กลางหนองคุณ
ว่าไม่แก่มันเรื่องจริง
ว่ามันแก่
ปาบเลย โอ้ป่าห่านี่ว่ะ เขา
แจกมาจู
เอาขากินบ่ได้ขาจัก
น้ำไม่หน่อยเอาบ่ได้จักเกียเนาะ
เส้นกงปิดร้านแล้วบ่
บ่เฮ็ดหยัง
มีเงินซื้อ แก๊สบ่
หืม
แก๊สกระป๋อง
ปลาน้ำเป็น
เห็นเครื่องผัดเผ็ดหาแนวมาผัดเผ็ด
มันเลยเตา อยากมาอยู่แล้วมันมีมันหมอมีแล้ว
หมอมีบ่
นี่เด้กระทะเอ้ากระทะอยู่ไสบ่
เออ
เลย
ก็มันมีเครื่องปรุงเจ้าเขาก็ดี
แต่ว่าข่อยบ่เอาคลิปหรอกว่า ข่อยมันคลิปข่อยมันเหลือๆแล้วมันบ่เหลือหรอกแต่ว่ามันคลิปลงจังซี่มันคนบ่ค่อยมึง
เขาเบื่อแล้ว
ข่อยสายหี
สายเนื้อ
กับเนื้อหีกับเนื้อ ไอ้แม่ง เอากูไปหาหีข้างนอกมาซุ่มนั่นเวียดนั่น อันนี้ก็ได้เฮ็ดจังได๋เขาบ่เมืองเด้
อืม
อ่ะ
ดอกมันไทยยิ่งกินจุกินหยังคนเบิ่งคนเบิ่งดี
ล้านเนาะ
โอ้ยมัน กินตับนี่ว่ะ
อืม
ไว้อีโตนักแสดงข่อยกัน
เอาเทื่อละเครื่อง
กินเก่งอยู่
กินตับคนไหม
โอ้บักอยู่ดอน
มันจะแตกก็ธรรมดาเนาะ
โอ้กินเก่งก็วันซ้ำกับเล็กโคเลยเว้ย
ว้าย
โทษมาได้มื้อนี่โทษมาอยู่แต่มันข้าวไปใส่ให้
บักอุดรน่ะมันกินเป็น
กินหยัง
ฮะ
ตับกินเนื้อแล้ว
บักอยู่
ไอ้กินกระซ้างข่อยว่าสูอีนี่บ่ได้
อืม
ผู้หญิง
ใช่เห็นมาเนาะไม่ยิ่ง
กินตับบ่
กินตับกินเนื้อกินหยังทางนี่เนาะว่ามันกินแบบ
แลบลิ้นออกมาตอนนี้
ว่าแหละมันยัดเข่ายัดเข่าเลยเด้ยัดได้หลายพร้อมเนาะ
คนทางไหน
ที่จัง
อ่ะสวัสดีครับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม โอ้
ครับ
ปาร์ตี้กันยังน้อครับมื้อนี้
อ่า เป็น
โอ้ยคุณพ่อประธานขึ้นละน่ารักแถวครับมื้อนี้
นั่งบรรยากาศ
กินข้าว
กินเหล้าก็พอเพิ่นเลยเหงื่อออกเหงื่อหัวก็ออก
โอ้บ่าวผมคือได้ใส่เสียบ
รุ่นไหน
เสียผมงามสิได้ปะ
จักปี
อันนี้นุ่ง
เสียซ่องผมด้วยครับนี่
นุ่งสินแม่มันนี่
บ่
แก้ส่งงองมัน
โอ้โหมันอาบน้ำน้องสาได้ครับนี่อาบน้ำ
มัวแล้ว น้ำ
โอ้น้ำ
ป่า
ปลาป่าน้ำพอเลี้ยนน้ำเจียว
เจ้าเปลี่ยนช่อง YouTube ยัง
บ่าวพันธุ์พื้นเมืองแล้วครับ
อ๋ออันนี้คนอีสานเฮียเด้อเพราะว่าจังได๋ก็เว้าลาวอยู่แล้วคนอีสานใครก็รู้ดี
ครับผมเปลี่ยนอันคนอีสานออกแล้วเหลือแต่บ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม
แต่ว่าอันนี้เป็นเสื้อรุ่นเก่า
แม่นครับ
คนที่ติดตาม FC เก่าๆที่แบบหลายปีเนาะ
แม่นครับผม
ได้ฮู้ได้เห็นกัน
ก่อตั้งพุ่นละ
ตั้งแต่ก่อตั้ง อันนี้ไอ้บ่าวเพิ่นเฮ็ดมา
ครับผม
บ่สู้อันช่วงเฮาเป่าโหวตเนาะแต่มีคนเบิ่งหลายเนาะ
เบิ่งหลายอีหลีคุณพ่อเพิ่นเบาโหวตนอนเฮ็ดกระท่อมนอนโว้ยได้การอีหลี
อันนี้
ทำไมกระท่อมกลางน้ำบ่
นี่กระท่อมอยู่ใต้ต้นลำไยนี่
เป่าโหวต
ฟังไปทางมาน้ำตาไหลเนาะมันซื่อคัก
เป่าโหวตซื่อๆใครว่าจุดกับอันคอไก่ทิ่มพร้อมเนาะ แค่นั้นลองอันนี้กัน
นี่ครับผม
เข้ากันนะ
ได้ก้อยแมงกะพรุนมาเขาเลี้ยงคุณพ่อครับผม
ลองอันนี้มันก็ได้
มาใส่เบ็ดอยู่หน้าเพิ่นพอดีนะ
ที่เป็นยังไง
เฮ็ดเมนูกับแกล้มหรือว่ากินกับข้าวก็ได้ครับผม
คือเข้ากันเนาะครับขิงเข้ากันเนาะ
ขิงแข้ง
แม่นแม่น
หัวขิงแข้งไหมลอง
แม่นอยู่
ลองบ้างนี่หัวขิงแข้ง
เอากับกระซ้ายเลยก็ได้
จะว่าหอม
เอาลองมา
เดี๋ยวเด้อเอาเลยครับ
เป็นไงไม่อยากเข้าว่ะ
ตัว
สวัสดีครับ
ตัวท่าบ่ได้
ขิง
ขิงขิงแข้งขิงกระซ้ายเหรอเพิ่นกระซ้าย
ข้าเข้ามา
บ่
ปลูกก็บ่ยากไอ้ปลูก
เดี๋ยวนี้มันเป็นกระซ้ายแล้วนี่บ่
อันนี้แหม
อันนั้นขิงแข้งนี่นั่น
เออแต่ว่าเขาเอิ้นกระซ้ายเด้
เออกระใช่
หัวมันสิเป็นกระซ้ายเขาเอิ้นแต่ว่าตัวหันมันเป็นตัวนั่นเขาเอิ้นขิง
นี่ยังนี่
อันนี้
คา
ขิง
คา
อันนี้ขิงแข้งอันนี้ขิง
เออ
คือหลายอย่างเนี่ย
อ๋อก็ดีเด้
หัดโป้งขึ้นมาว่ามันขิงรถอันนั้นเขาเอิ้นกระซ้ายอันเป็น
เออกระซ้ายนี่
ยำได้อยู่มัน
ได้เขาก็กินเฮ็ดน้ำยาขนมจีนเนี่ย
โอ้
ช่วงโควิดเขาก็เอาไปสกัดเป็นยานี่ละ
ว่า
เอาบางๆก็ได้ นี่เจ้ายำเบิ่งหัวมันนี่เจ้ายังหูจักหวานเป็นไก่อันขิงแข้ง แม่นบ่ มันสิเป็นแบบนี้เลยนะนี่พ่อพงนี่กัดหัวมันเบิ่งนี่มันเป็นขิงแข้งเลย ไอ้ก็ว่ากระซ้ายกระซ้ายก็ข่อยเบิ่งไปบัดกินหัวมันมันเป็นขิงแข้ง
ใส่สมไอ้พวก
เอาอีกอยู่บ่เรา
เจ้าลวกอยู่มันบ่เนี่ย
ลวกเนาะ
แต่ว่าคันผู้สายโหดคือข่อยนี่มันเบาอีหลีเด้ข่อยบ่ลวกเลยเด้
โอ้ยตอนแรกๆเฮ็ดกินดูอยู่
มันบ่ลวกหรอกแต่ว่ามันมีข่าวเนี่ย
ออกข่าวว่า
จ้างหัวหามันแหล้ว
แซ่ฟอร์มาลินมา
กินหมูดับหูดับมัน แต่ทำมาลิ้นแช่โซดาน้ำล้างหน้าออกแล้ว
อ๋อข่อยบ่ได้ล้าง
คันแช่ทำมาลิ้นมาลิ้นแต่มึง
มันจะเป็นยังไง
มันเข้มบ่
มันเข้มบ่
มันเข้มบ่ถ้ามันเข้มมันแช่เกลือโอ้ผ่าน
เออเค็มอยู่
ใช่
หันบ่เข้ม
ก็บ่ต้องใส่น้ำปลาเลย
หันบ่เข้มมันแช่ฟอร์มาลินบ่
บ่ต้องใส่น้ำปลาเลย
บ่ได้แช่
ยำ
เขาออกมาที่แรกเนาะแต่กินบ่ได้เนาะมันเข้มคัก
ยำแบบ อืม
เออนั่นล่ะมันถ้ามันเข้มมันโอเคอยู่ แต่ว่า
เข้มคักโพดเนาะ
เฮาแช่น้ำล้างก็บ่ออกบ่ได้เพิ่นซานี่
อืม เอาละเฮ็ด
เจ้าไปในเมืองบ่พอกั้งจักเที่ยวอ่ะ
อืม
พออยู่
อยากได้แต่กั้งล่ะ
เฮ้ย
อู้เอามาหยัง
เอามายำ
เราภูมิมัก
มัก บ่เพิ่นแซ่บมันก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันลำบาก
ลำบากอยู่
แกไหม
มันเป็นแนวไหน
แต่ว่าเขาว่าเนื้อมันได้หลายกว่ากุ้งเนี่ย
บ่สู้กุ้ง
บ้าแม่นบ่
แม่นล้านเปอร์เซ็นต์บ่เชื่อคอมเมนต์เบิ่ง
กั้งกั้งมันเป็นแนวไหน
กั้งมันคือกุ้ง
คล้ายๆแหละ
แต่กั้งนี่
เขาว่าเนื้อหลายกว่าเด้
โอ้ยบ่มีฮอดเนื้อ
อืม
เอา
แต่ว่าเนื้อนี่ข้อยคิดว่าตามความคิดข้อยเดะแซ่บกว่ากุ้งนะ มันอาจสิพอแกะนานได้กินหรือบ่ยาวบ่จัก
แกอะไรจังย่ำเนาะ
เพิ่นสิแกะได้เปล่า
บ่แกะก็ได้ดูดไปเลย
มันโอ้ยมันมีกระดองมันกระดองมันก็อ่อนอยู่ดอกแต่ว่า
ใหญ่เลย อืม
แกว่ายากเนาะแต่เฮาแกเนาะข้าวเดียว
งะ
อืม
ง่ายก็กุ้งข่อยว่า
แต่จะพูด
บ่เห็นไหมบ่ค่อยเห็นกั้ง
แม่นยัง คอยลอย
ไม่เลย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสัมผัสนะ
หัว
ง่าย
นี่คือเสียงผู้ใหญ่บ้านเลยเนี่ย
เออก็ได้การอยู่แต่ว่าก็แซ่บอยู่ ก็ยังปูนี่เนาะ
ข้อยว่าแซ่บได้กั้งแต่ว่ามันได้เนื้อน้อย
มันเหยียบมาอยู่พุ่น
เป็นจังซั่น
อืม
มันดีดต๊บนี่โอ้ยมือนี่
ก็เห็นเขาไปจับกั้งเขาสิเอาขาแงลงไปหูม พี่เนาะ นั่นสิต้มไหม
โอ้ย
อ่ะมันน้ำลดลงนะ
อัน
เบิ่งซุมื้อนี่นั่นบ่แม่นแล้ว
กั้งหยังอะ
มันเฮ็ด
เจ้าตัวละ5-6
คือจัง
ขีดไปเลย
มันเฮ็ดคือจังหน่วงนี่ใส่เอา
อืม
โอ้ยเฮ็ดเอาง่ายคักอีหลีว่ะ
นี่ยังกั้ง
กั้งนั่นเห็นเขาเฮ็ดโอ้เบิ่ง
เฮ็ดคือยังเรือนี่ไม้แผ่นหนึ่งคือยัง
ติดตามคักเลย
เออ
กระดาษนี่คอย
อัน
วายไป
นั้นยังสู้บ่ได้
เพราะว่าย่างไปมันเฮ้ยขี้ตม
<laughs> โอ้
เอาไปมา
เขาต้องเฮ็ด
ต้องนอนลอยไป
เออต้องลอยไปเด้น้ำมันขี้ตมมันน้ำขี้ตะเลน
สู้แนวใส่บ่ได้เลย กูเบิ่งคักๆสู้แนวใส่บ่ได้แต่
แม่นอยู่แต่ซุมื้อก็ยังแบบ
แนวใส่เขาแน่นอนกูว่า
ขี้ปุ่มเนี่ยเขายังแบบใส่ท่อพลาสติก
อีปมมันบ่ยากปล่อยหมดเขาโลด
บ่เฮาบ่ได้อยู่ริมทะเล
คือจังใส่แง่นี่บ่
อืม
โอ้
คันเฮาอยู่ริมทะเลมันก็แม่นอยู่
เฮ็ดเป็นไร่เฮ็ดเป็น ยามมันถอยออก มันสิเป็นไร่อะมันขันไว้แม่นบ่อืมนั่นล่ะ
เออเฮ็ดคือหน่วง
อืม เฮ็ดเป็นสองงาม ในท่อ
หาเก็บหอยมาเด้อบัดทีนี้
PVC
ก้อย
เนี่ยสิคืออยู่บ่ได้ครับน้องสาว
อืม ข้อยเอาเกลือมาหลายข้อยจะคั่นให้กิน
เน่เกลือนี่
นี่เด้เกลือ
เอามาแล้ว
หลายบ่
ต้องเอามาอืม
นี่
หลาย
บ่หลายคักปานใด
บ่พอซ้ำนี่
ลองเอามาอีก
โอ้ยพอแล้ว
บ่คั่นให้มันเซาเหนียวพู้นเด้ของข้อยนี่คั่นจนเหนียวจนกรอบ
เออ
มันบ่สู้ไม่หดขา
โอ้ย เมื่อค่อยไป
ว่า
กิน
ดูไปหัวขาบ่ได้
เมือกออกเลยบ่
อือ
เฮ้ย
เออ
ขาวจนพูน
<laughs> จั่งซั้นล่ะคัก
โอ้ยลองเบิ่งแล้วมึงบ่เชื่อกู
มีหยาเด้
มื้อก้อยหอยปัง แห้งแซ่บ
สิไปเอาเกลือนี่โอ้ เพื่อสิเบิดเกลือเป็นกิโล
เอาเกลือใส่หน่อย
เออ ใส่อยู่ก็ใบหดข่าใส่
เอาใบหดข่าอันเนียนมันน่ะ
ครับ มายามเบ็ดครับผม โอ้ ได้แล้วครับ ตัวแรก ปลาค่อน้อยครับผม อุ้ย ครับ ปลาค่อน้อยครับผม หากินบ้านนาเฮาเก่าแล้วครับผม ว้าด ก็กินเลิกเลย โอ้ย ได้ไปปิ้งแล้วครับ อาทิตย์ ได้ก็ตายแน่นอน นี่ครับ เหยื่อหัวหอยครับผม ปลาค่อน้อย ปลาสองตัวเฟียกันอยู่ แต่ว่าตัวหนึ่งถืกเบ็ด ถืกตัวเดียวครับผม แต่ว่ามันเฟียกันนะครับ เฟียกันสองตัว จ้า เดี๋ยวครับ ตัวนี้ครับผม รุ่นเดียวกันไปเลยครับ ตัวที่สามแล้วครับ ตัวรุ่นเดียวกันไปเลยวะ เอาอีกแล้วครับ เอ้า หลุด โอ้ย ดิ้นอยู่ครับเมื่อกี้นี่
บ่ บ่
ครับ สรุปผลงานครับผม
กูสิเฮ็ด
ได้
สมมุติตัวใหญ่ๆ นี่
มีงูหลาม
ได้ปลาค่อน้อยสี่โตครับผม
บาทแล้วมันขาย
กับหอยใหญ่
เอาสิงดง
เออ โอ้ย ตัวนั้นก็ 50 โลพุ้นล่ะ มันมีดิ
เอาสิงดง
เอา
แซะดีๆ แล้วก็ไปต้ม
จวดเข้าไปกัน คุยกันเรื่องได้อยู่ได้กินครับผม
แม่น
ดูกมันสิเสียบออกมาเด้ ไม่
อยู่ตามภาษาชาวนาชาวไร่ครับผม
ออกมาถอดดูกออก
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
ซอยซอยก้อยนี่
เฮ็ดย่างปลาค่อน้อยกับแกล้มครับ เดี๋ยวสรุปเบิ่งผลงานของบ่าวภูมิก่อนแน่
โอ้ สุดยอดเลยนะ
เออ
ปาติโท
สามเด้นั่น ตัวหนึ่งลูกมัน
โอ้ เพิ่นใส่เบ็ดกบครับผม ว้าด กบใหญ่ตัวนี้ กบเก่ากบ อันนี้เฮาตัวนี้
ยังน้อยตัวนี้ มื้อนั้นกูเอาอยู่ให้นา ให้เฮือนบักแยบนี่
มื้อนี้บ่าวภูมิได้
มันออกมาเอง
ใส่เบ็ดกบครับผม
นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ อยู่หนองสานี่
โอ้ อยู่ดีมีแฮงครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ บรรยากาศ
บ่ใส่แล้วกู
อยู่ไฮ่อยู่นานั่งคุยกันครับผม นี่นะครับ เอ้ย น่ารักจังเลย ครับ เป็นบ้าน บรรยากาศบ้านเฮา สรุปผลงานครับ มื้อนี้หาอยู่หากิน บ่าวภูมิใส่เบ็ดกบ ได้กบสามตัว
ยิงตัวบักใหญ่ๆ กว่านี้
โอ้
เฮ้ย เก่งเพิ่น
ว้าย ลองเบิ่งนี่แน่แท้เด้ เฮ็ดใหม่เด้
ครับ เดี๋ยวผม
เอาอันนั้นมาใส่ไว้พ่อง ฮะ เอาเอ็นมาใส่
โอ้ย
พบกันใหม่ครับ
ไว้ยิง
บรรยากาศบ้านๆ อีสานบ้านเฮาคือเก่าครับผม เดี๋ยวขอไปนั่งโม้นำกันก่อนบัดที่นี่ สวัสดีครับ